ใบไม้เป็นตัวสะกด หาจากไหนดูให้ดี อ้าวอ่านพร้อมกันค่ะ พัดลม เด็กๆบอกคุณครูออกเสียงผิดฉะนั้นอย่าปรึกษากันค่ะฟังใหม่พัดลม ชมนก มดดำ จำตอบ ชอบ นอน มอง กุหลาบ อาบน้ำ ผักกาด ขวบ กิฟ พริก ระเบียบ สอบ ดอกรัก อ้าวกลุ่มที่สองอ่านใหม่ค่ะ กลุ่มที่หนึ่งด้วยนะคะนักเรียนปลายทางด้วยอ้าวหนึ่งสองสาม เอาละค่ะคุณครูให้แข่งขันกันแต่ แต่ทำไมคะหยิบสมุดขึ้นมาแล้วหาคำเหล่านี้ในมาตรากบให้ได้มากที่สุดใครจะเสร็จก่อนแล้วไม่ใช้เสียง ใครจะใช้สายตาได้รวดเร็วกว่ากัน อย่าลืมลงวันที่ทั้งต้นทางและ ปลายทาง หาตัวสะกดในแม่กบนะคะจากคำที่คุณครูให้ อ่าใครจะได้ก่อน อาจารย์นี่เดี๋ยวไม่เสร็จนะครับ คุณครูไม่ได้ให้เวลาจนหมดชั่วโมงนะคะ เขียนเฉพาะคำที่อยู่ในมาตราแม่กบเท่านั้นนะคะ อ้าวฟัง อ้าวฟังคุณครูนิดนึงคุณครูบอกว่าให้หาคำเฉพาะในมาตราแม่กบไม่ใช่คัดลงไปหมดนะคะหยิบคำเฉพาะแม่กบลงมาในสมุดเท่านั้น เสร็จแล้วเหรอคะ ทุกคำนะคะ ทุกคำเลยที่เป็นแม่ กบค่ะ
ใครที่ชอบเกียจคร้านงานบ้านนี้ไม่เคยช่วยทำ หาตาอยู่เป็นประจำหาค่ำลงก็ดูทีวี พ่อแม่ท่านเรียกไปใช้บ่นไม่สบายไม่สบายทุกที คุณครูว่าคนอย่างนี้ไม่ควรที่เราจะเอาเยี่ยงอย่าง
อย่าลืมเขียนวันที่ด้วยนะคะ ได้กี่คำแล้วเอ่ย โอ้โห
จำไว้ให้ดี มีสามสิบสองตัว ท่องจำให้ครบทุกตัวสระในภาษาไทย ดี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  พวกหนูหนูต้องจำ คุณแม่สอนให้ผม คุณพ่อสอนผมทุกวัน เนี่ยหนูก็จำ ตัวนี้ใช้ประจำ สี่ตัวนี้ก็จำ จำจำ ก็ไม่ม้วนนั่นไง นี่ก็ไม้มาลาย เราเราเราต้องจำ
เอ๊นักเรียนปลายทางของครูได้กี่ตัวแล้วเอ่ย ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบห้านาที แต่เวลาครูตาเดินเร็วนะคะ
สามสิบสอง ต้องจำให้ครบทุกตัวสระในภาษา สระอีสระอีสระอือสระอือสระ สระเอสระแอะสระแอสระโอสระโอสระ สระเอสระเอสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระ ลือแล้วก็ลือ ครบพอดีครบพอดีมีสามสิบสองตัวท่องจำให้ครบทุกตัวสลัดในภาษาไทย ใช้กับพยัญชนะเติมคำให้มีความหมายสามสิบสองตัว
จ้านักเรียนปลายทางเรียบร้อยหรือยังคะ เออนักเรียนปลายทางบอกรออีกนิดนึงรออีกนิดคุณครูให้เวลาอีกนิดเดียวนะคะ
เพลงมาตราตัวสะกด
อ้าวกลุ่มที่สองน่ารักมากนั่งเรียบร้อยแล้ว อ้าวกลุ่มที่หนึ่งล่ะคะ
มาตราตัวสะกด
นักเรียนปลายทางของครูล่ะคะ
ไทย รวบรวมไว้มีหลายมาตรา มาตราแม่กอกาอย่าชักช้าจำให้ดีคำที่ไม่มีตัวสะกดอย่าละลอเช่นปูเต่าปลา มาตราตัวสะกดแม่กงมีแม่กงและแม่กง กากาอย่าไหลลงพวกเราจงจำให้มันถ้าแม่เล็กสะกดต่างกันมาแล้วฟังจำให้ขึ้นใจ มาตราแม่กดกบ รวมแล้วครบแปดแม่พอดี มาตราทั้งสามแม่นี้อย่าเว้นรีมีเสียงสั้นๆจำคำนั้นว่าเป็นคำกลางเราท่องไว้จำได้ไม่ลืม
อ้าวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ อ้าวหมดเวลาทำแล้วมาดูเฉลยกันเลยว่ามีตัวใดบ้างที่อยู่ในมาตรา แม่กบ อ้าวตัวแรกตัวอะไรเอ่ย อะไรคะ อะไรนะลูก ตัวแรกคือ จำตอบเยี่ยมมาก ตัวที่สอง โอ้โหจำได้แม่นยำเลยชอบ ตัวที่สาม โอ้โหกลุ่มที่สองนี่เยี่ยมมากเลยกุหลาบ ตัวที่สี่ อาบน้ำ ตัวที่ห้า จำได้ไหมคะ จำไม่ได้ไปดูก่อนค่ะ จำคำว่าอะไรเอ่ย ขวบ ขวบ กิบ ระเบียบ แล้วก็สอบนั่นเอง กลุ่มที่สองจะได้คะแนนเยอะกว่ากลุ่มที่หนึ่งเพราะทุกคนนั้นส่งหมดแล้วแล้วนักเรียนปลายทางของครูนะคะเอาละค่ะคาถาของฤาษีมีว่าอย่างไร เอา ไปดูเลยค่ะ ไปดูเจ้าเป็ดและนกฮูกว่าเป็นเพื่อนกันได้อย่างไร เมื่อวานนี้พอพระอาทิตย์ขึ้นเจ้านกฮูกก็บอกว่าเราเริ่ม ง่วงนอนแล้วล่ะ แต่ก่อนที่ เจ้านกฮูกจะกลับไปนอนแล้วชวนเจ้าเป็ดไปส่งนั้น เจ้าทั้งสองก็ได้ยินเสียงนกร้องเอ๊นกร้องอย่างไรนะ อ่าจิบจิบจิบเจ้านกฮูกบอกว่าฉันต้องไปนอนแล้วล่ะเพราะพระอาทิตย์เริ่มมาแรงแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะง่วงมากเลย เจ้าเป็ดก็บอกว่า เอาละเอาละเธอได้ยินเสียงนกร้องไหมล่ะเรามาร้องเพลงกันเถอะ แล้วเจ้าทั้งสองก็ร้องเพลงส่งเสียงแข่งกันเจ้าเป็ดร้องว่า เยี่ยมมากเลยเจ้าเป็ดร้องว่า แล้วเจ้านกฮูกร้องอย่างไร อ้าวประสานเสียงกันเดินกลับไปที่นอนของเจ้านกฮูกนั่นเองไปดูซิว่าเจ้านกฮูกนอนที่ไหนเดี๋ยวนะคะ ไปดูสิคะอ้าวเมื่อเจ้านกฮูกกลับไป ถึงที่นอนของมันก็คือบนกิ่งไม้นั่นเอง เจ้านกฮูกพึมพำว่ากลางวันกลางวัน กลางวันกลางวัน เจ้าเป็ดก็ร้องตอบไปว่า กลางวันกลางวันขอให้นกฮูกฝันดีนะ แน่นกฮูกหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาตกเย็นพอดี แน่มันก็โผล่ออกมาจากรังแล้วก็ร้องส่งเสียงทักเจ้าเป็ดว่า ส่งเสียงทักเจ้าเป็ดว่า แน่แล้วก็มองเห็นเจ้าเป็ดว่าเอ๊ะเจ้าเป็ดเป็นอะไรนะ อ้าวเจ้านกฮูกรีบลงมาเลยแล้วก็ถามเจ้าเป็ดว่าเอ๊ะเป็ดเธอเป็นอะไรอะรู้สึกว่าเธอซึมเศร้าเหลือเกิน เจ้าเป็ดบอกว่า มองออกไปแล้วพระอาทิตย์เริ่ม คอยลงคอยลงตามจะตกดินแล้ว ฟ้าก็เริ่ม จะมืดแล้วพระอาทิตย์ก็ค่อยๆเคลื่อนจะลับภูเขาไปแล้วเจ้าเป็ดก็บอกโอ้ยฉันรู้สึกว่าฉันกำลังกลัวนิดหน่อยแล้วล่ะ เพราะพระอาทิตย์ใกล้มืดแล้วแหละ เจ้านกฮูกบอกว่าโอ้เป็ดจ๋า ไม่เห็นต้องกลัวเลยความมืดนะ ความมืดไม่น่ากลัวเลย มามะมามะเจ้าเป็ด เราจะพาเจ้าเป็ดไปโจ๊ะเอ้ยขอโทษค่ะเราจะพาเจ้าเป็ดไปชมพระจันทร์ด้วยกัน เอ๊ะแล้วเจ้าเป็ดจะไปชมพระจันทร์กับเจ้านกฮูกเป็นอย่างไรนะ แล้วเจ้าสองตัวก็เดินมายังไม่ทันถึงพระจันทร์เลยเพราะพระจันทร์ยังไม่ โผล่มาจาก ขอบฟ้านั่นเอง แล้วดวงอาทิตย์ก็ตกลงไปแล้วกำลังจะมืดลงมืดเดินแล้วเจ้าเป็ดจะรู้สึกยังไงแล้วจะ ชอบใจกับพระจันทร์หรือไม่เราก็ต้องไปติดตามตอนต่อไป แต่วันนี้ ตัวสะกดแม่กบ มีอะไรเป็นตัวสะกดตรงตัว และตัวสะกดแม่กบมีกี่ตัว คุณครูฝากการบ้านให้เด็กๆกลับไปทบทวนตัวสะกดทุกตัวที่เรียนมาแล้วนะคะวันนี้วันศุกร์เรามีความสุขพร้อมกับเวลาที่หมดลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ